เกณฑ์ดวงชะตาคนเกิดปีระกา ราศีพฤษภ สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีระกาและอยู่ในราศีพฤษภ ปี 2569 นี้ เป็นปีของการจัดระเบียบชีวิตใหม่ เพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืน ระกาคือปีแห่งความละเอียด รอบคอบ พฤษภคือราศีแห่งความหนักแน่นและอดทน เมื่อสองพลังนี้มารวมกัน ปีนี้คุณจะเหนื่อยน้อยลง ถ้ารู้จักวางแผนให้ถูกจุด ไม่ใช่ปีที่ต้องเร่ง แต่เป็นปีที่ต้องทำให้แน่น บริษัท การงานในปี 2569 คนเกิดปีระการาศีพฤษภจะโดดเด่นเรื่องความรับผิดชอบ ความละเอียด และความน่าเชื่อถือ คุณอาจไม่ได้หวือหวา แต่เป็นคนที่ใครก็ขาดไม่ได้ ผู้ใหญ่เริ่มเห็นความตั้งใจ มีเกณฑ์ได้งานเพิ่ม หรือได้บทบาทที่มั่นคงมากขึ้น ใครทำงานประจำ ปีนี้เหมาะกับการสร้างผลงานระยะยาว ไม่เหมาะกับการเปลี่ยนงานเพราะอารมณ์ ใครทำธุรกิจ เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับอาหาร ความงาม การเกษตร งานฝีมือ หรือสิ่งที่ต้องใช้ความประณีต ข้อควรระวังคือ อย่าคิดแทนคนอื่นมากเกินไป เพราะจะกลายเป็นคุณที่เหนื่อยอยู่คนเดียว การเงิน การเงินปีนี้เป็นปีของเงินช้าแต่ชัวร์รายรับเข้ามาเรื่อยๆ จากความขยัน จากงานหลัก และจากลูกค้าเก่า คนปีระการาศีพฤษภ ถ้ารู้จักออมจะเห็นเงินก้อนชัดเจนในปลายปี รายจ่ายส่วนใหญ่มักเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือของที่จำเป็น ระวังการใช้เงินเพราะความเสียดาย หรือการซื้อของเก็บไว้โดยไม่จำเป็น การเงินปีนี้ชนะด้วยวินัยไม่ใช่ความอยาก ความรัก ความรักในปี 2569 เป็นเรื่องของความมั่นคงมากกว่าความหวาน คนมีคู่ ความรักจะนิ่ง จะจริงจังและพูดถึงอนาคตมากขึ้น บางช่วงอาจรู้สึกจืด แต่ไม่ใช่เพราะหมดรัก เป็นเพราะต่างคนต่างโฟกัสชีวิต ถ้าหาเวลาให้กัน ความสัมพันธ์จะยืนยาว คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่จริงใจ เป็นผู้ใหญ่ และพร้อมสร้างอนาคต อาจไม่ใช่คนที่ถูกใจตั้งแต่แรก แต่เป็นคนที่อยู่แล้วสบายใจ ความรักปีนี้มาเพื่อความมั่นคง ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วคราว โชคลาภ โชคลาภของคนปีระการาศีพฤษภมาแบบเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง อาจได้จากการทำงาน คำพูด หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่เด่นด้านเสี่ยงดวงหนัก ถ้าจะเสี่ยงให้เสี่ยงพอสนุก พอเป็นสัญญาณดี โชคที่แท้จริงของปีนี้คือ การมีงาน มีรายได้ และมีความมั่นคงในชีวิต สรุป ปี 2569 ปีนี้ไม่ใช่ปีที่หวือหวา แต่เป็นปีที่มั่นคง ถ้าคุณทำทุกอย่างอย่างตั้งใจ ไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่หลงทาง ปลายปี 2569 คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ขอให้คนเกิดปีระการาศีพฤษภมีสติ มีวินัย และเชื่อในความพยายามของตัวเอง เพราะปีนี้คนที่ทำสม่ำเสมอจะเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ